เฮ้ย ไอ้พา
อะไร
ตลกเหรอ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะกลับมาแกล้งน้องเกดกันอีกรอบหนึ่งค่ะ <laughs> หลังจากที่เราเคยแกล้งไปแล้วเราไม่เข็ดค่ะ ครั้งนี้เราจะต้องแกล้งสำเร็จอีกแน่นอน <laughs> Papapha ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่ารอบแรกนะจะพูดเลยนึกออกปะแต่ว่ารอบนี้เราจะมาทำสไลม์ Papapha 6กันค่ะนี้ดู อันนี้เราเคยทำสไลม์กาแล็กซี่6ไปแล้ว แต่ว่า ไม่เหมือนที่ต้องทำสไลม์ Papapha เลยเพราะว่าบางครั้ง Papapha ก็ให้น้องเกดช่วยคนสไลม์แล้วอันเนี้ยบังเอิญมันวางอยู่อะ Papapha ก็ตกใจน้องเกดก็ตกใจแต่ถ้ามันเป็นเหมือนสไลม์ Papapha เลยจะต้องตกใจกว่านั้นเพราะเขาเป็นคนนวดแล้วเขาใส่กระปุกด้วยหรอไหม <laughs> แล้วอยู่ๆมันหกออกมาเขาต้องตกใจอย่างแน่นอนเป็นกำลังใจค่ะกดไลค์เป็นกำลังใจว่าน้องเกดจะต้องตกใจอย่างแน่นอน <laughs> มาถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไงบ้างตามมาดูกันเลยค่ะมาค่ะเราจะมาทำจากชุดทำเรซิน Papapha กันนะคะไม่ได้รีวิวชุดเรซินนานมากๆแล้วนะคะเรามาเปิดดูเลยข้างในมีอะไรบ้างคำถามยอดฮิตเลยก็คือ เรซินเนี่ยทำพวงกุญแจได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะได้ทั้งหมด12ชิ้นเลยนะคะแต่ว่ามีบล็อกให้อันเดียวเพราะฉะนั้นต้องวนทำเอา1ชิ้นก็จะใช้เวลาแห้งประมาณ 2-4 ชั่วโมงแล้วแต่นะคะไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยเราใช้แค่น้ำยาอย่างเดียวและเราก็ถ้าใครมีตาชั่งเราก็จะไม่ต้องเลอะสลิงนะคะนี่ อ๋อมีไม้จิ้มฟันมีสลิงมีที่คนแล้วก็มีพวงกุญแจให้5อันมีที่ห้อยโทรศัพท์ให้อีก5อันเป็นทั้งหมด10อันเนาะ มีกากเพชรให้ด้วยถ้าใครไม่รู้มีวิธีทำนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์แถมให้ด้วย1แผ่นแบบพระแบบ คือเท่ากับคุ้มมากค่ะชุดนี้เนาะคุ้มมากสำหรับคนเริ่มต้นจะลองทำนะคะ เห็นไหมมันหกใส่อะไรมันก็ดูดีอะ <laughs> ขั้นตอนแรกเราจะผสม A กับ B นะให้เท่าๆกันแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากค่ะสมมุติเราใส่ A 5 ml ใส่ B ก็ 5 ml วันนี้เราจะทำสักครึ่งกระปุก ไม่ให้หกเยอะมากเนาะเราจะใช้กระปุก Papapha หรือติดสติกเกอร์อะไรพร้อม ต้องหกประมาณเบอร์นี้สำคัญก็คือเวลาเราเปิดไปแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเลอะแล้วเนี่ยเราต้องใช้กระดาษทิชชู่เช็ดนะ ไม่งั้นมันจะปิดปากไปเลยค่ะ นี่ค่ะพอเราน้ำยาเท่ากันแล้วเราก็ทำการคนนะคะ ให้เขา กลับมาใสอีกครั้งหนึ่งค่ะเขาจะเริ่มขุ่นๆเห็นไหมอ่ะคนจนกว่าจะใสนี่คือใช้ได้ค่ะคนประมาณ 2-3 นาทีก็ได้แล้วค่ะไม่นานมากนะคะเราจะมาทำแบบสายกากเพชรกับแบบมุกให้เหมือนจริงเลยนะคะมุกเนี่ยเราจะใช้เป็นสีชมพูมุกค่ะแบบใสเราจะใช้เป็นเหลืองกากเพชรเนาะ เหมือนมากๆคอยดูนะจะต้องเหมือนสุดๆเพราะว่ามันมีความเหมือนสลามอยู่แล้วมันใสๆอย่างนี้นึกออกปะแล้วก็จะใส่สีผสมเรซินสีชมพูลงไปค่ะ ขยี้เขาออกแบบนี้นะสีเรืองแสงนะคะเราจะใส่ผงมุกลงไปค่ะ ให้เขาเป็นชมพูมุกค่ะ เป็นเนื้อมุกมุกนะ โอเคเราได้แล้วนะคะสลามมุกนะคะ <laughs> เราจะทำสลามมุกเนี่ยทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำสลามใสจริงๆเราทำสองอันพร้อมกันมันจะเสี่ยงมากๆเลยนะมันต้องรู้จังหวะการ ร้อนของเรซินอย่างมากๆเลยเวลาต้องให้ได้ค่ะไม่งั้นมันจะไม่ออกมาไหลแบบนี้มันอาจจะแข็งเกินไปอย่างตรงนี้ก็เป็นได้เนาะมาเดี๋ยวเราจะมาทำอีกสีนึงค่ะ ชด้านี่ค่ะทุกคนสีเหลืองตอนนี้ได้แล้วเหมือนมากๆเลยนะคะถ้าจะให้เหมือนเข้าไปอีกนะคะเราต้องใส่กากเพชรลงไปค่ะเพราะว่า Papapha จะมีกากเพชรสีเหลืองใส่เข้าไปให้ด้วยเป็นกากเพชรดาวเนาะ เราก็ใส่โรยไปอันนี้มันจะแค่ครึ่งกระปุกก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะสลาม <laughs> เหมือนมากอะเหมือนมากๆคนให้กากเพชรเยอะมากค่ะในสลาม มากดูดิ เหมือนมากๆค่ะ นี่ค่ะยิ่งมองอย่างนี้นะยิ่งเหมือนเพราะว่าเราทำกันเป็นประจำเนาะจะรู้เลยว่ามันจะแบบเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเหมือน หลังจากที่ Papapha ลองใช้กระดาษไข กับ เขาเรียกว่าอะไรถุงพลาสติกลองแล้วนะก็มันก็ด้านเหมือนกันหมดค่ะตรงนี้สีมันก็ไม่ใสขึ้นมาค่ะแต่ตรงนี้มันก็เงาใสเห็นปะเพราะฉะนั้นเราใช้กระดาษไขก็ได้ถุงพลาสติกก็ได้ตัวถุงพลาสติกใหญ่ๆอ่ะ Papapha ไม่มีแต่กระดาษไขใหญ่ๆมีไงเราคงต้องใช้กระดาษไขเนาะ เราจะต้องเอามาลองค่ะเราต้องมาทำสีชมพูก่อนแล้วค่อยมาทำสีเหลืองชมพูตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะเริ่มจะใกล้เซตแล้วอันนี้ผ่านไปประมาณ15นาทีแล้วค่ะกว่าเราจะผสมตัวนั้นเสร็จเนาะเราก็จะคนเรื่อยๆมันก็จะแตกตัวเรื่อยๆค่ะผงมุกมันจะค่อยๆแตกตัวเดี๋ยวเราจะเตรียมเทกันเลยค่ะ ว้าวสนุกอะ นี่นะคะก็ใกล้เวลามากๆแล้วค่ะ Papapha ตื่นเต้นมากๆเลยหัวใจจะวายอยู่แล้วนะ <laughs> คือว่ากลัวมันเทไม่ทันค่ะจับเวลาแล้วบางครั้งมันก็เซ็ตก่อนบางครั้งเราอาจจะดูเวลาตกไปเพราะมัวแต่ไปทำมันนู้นนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราเทไว้ก่อนไหมตอนนี้มันจะเริ่มหนืดแล้วล่ะแล้วมันก็ร้อนมากด้วยค่ะถ้วยเนี่ยร้อนแล้วก็แสดงว่ามันใกล้แบบเซ็ตเต็มที่เวลามันเซ็ตแล้วอ่ะมันเซ็ตเลยนะ <laughs> ไม่สนใจใครเลยคือแบบเซ็ตแล้วก็แข็งคาแบบนี้ไปเลยนะตื่นเต้นมากคนอยู่ตลอดเวลางั้นเราลองเทไว้สักหน่อยก่อนแล้วกัน โอเค นี่แหละนี่แหละเทไว้อย่างนี้ ประมาณนี้แหละ เราก็จะดูว่าเขาหกไปไหนมั่ง ตามธรรมชาติเลยเห็นไหมเขาก็จะค่อยๆแบบ ขยายตัวเขาไปเรื่อยๆ โอเคได้แล้วอ่ะต้องตีวงกลมๆหน่อย เดี๋ยวเราจะต้องมาดูสีเหลือง <laughs> เดี๋ยวสีเหลืองก็ใกล้จะเซ็ตแล้วนะคะป้าป้าอันนี้เราปล่อยทิ้งเขาไว้ได้เลยนะคะอีกประมาณ 2-4 ชั่วโมงแล้วกลับมาเจอกันค่ะ มาค่ะเราจะมาทำตัวที่2กันนะโอ้ยตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นกว่าตัวเมื่อกี้อีกเมื่อกี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะดูกระจายมากเกินไปค่ะดูตั้งใจเกินไปค่ะอันนี้ไม่อยากให้มันกระจายเยอะก็เลยต้องทิ้งให้มันแบบเขาเรียกว่าไงอะให้มันอยู่นานกว่านั้นเพื่อที่เขาจะได้หนืดขึ้นมาค่ะหนืดกว่าเดิมเนาะแต่ถ้าเราทำไม่ทันเวลามันก็จะไม่สวยอยู่ดีค่ะ เราลองมาเทก่อนนะคะ เทไปก่อน เราหยอดลงไปอย่างนี้นะคะหยอดลงไปก่อน ให้ดูว่าเขาจะตกไปประมาณไหน ให้มันเป็นกลมๆค่ะนี่ให้มันกลมๆ หลังจากเราผ่านไป4ชั่วโมงแล้วค่ะตอนนี้สลามของเราก็เซ็ตตัวแล้ว <laughs> สลามหรือเรซิน Papapha ดูเราจะให้ดูว่าเขาเซ็ตตัวแล้วแต่ว่า Papapha ยังไม่เอาออกเนาะมันก็จับได้ไหมจับได้อยู่นะนี่แห้งแล้วเอาให้ดู นี่แห้งแห้งแห้งแล้วแต่เรายังไม่ได้ล่อนออกมาเพราะว่ามันยังไม่แข็งเต็มที่เท่าไหร่ค่ะดูของเราหกแบบนี้แล้วเห็นปะ ได้มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมารอพรุ่งนี้ค่ะให้น้องเกดตื่น Papapha คิดว่าถ้าไปหกใส่เตียงอ่ะมันจะแซ่บมากเลยนะนึกออกไหมแต่เราไม่รู้เราจะไปตั้งกล้องยังไงอ๋อเราอาจจะไปตั้งกล้องตอนที่น้องเกดไปอาบน้ำดีไหมน้องเกดก็เข้ามาแล้วก็เห็นว่าสลามมันหกใส่ที่นอนเขาจะต้องกรี๊ดหนักแน่ๆเลยเห็นปะอันนี้สีชมพูเดี๋ยวให้ดูสีเหลืองทาดานี่สีเหลืองสวยอ่ะสีเหลืองเป็นเงาเงาเห็นไหม มันเป็นใสๆเลยค่ะดูแห้งแล้วเหมือนกันนะแห้ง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  มันน่าเล่นมากเลยค่ะ หน้าไว้แกล้งเพื่อนมากๆเลยค่ะต้องเอาหน้า Papapha ออกโดยแบรนด์ออกอย่างนี้ทางหลังนี้มันจะไม่เหมือนเลยปะรอด้านนี้โอเคนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะเราจะไปแกล้งพี่จอนด้วยดีคะไม่รู้ล่ะแกล้งทั้งสองคนแหละ <laughs> ดูว่าใครจะตกใจกว่ากันดีไหม Papapha อาจจะหน้าแตกก็ได้นึกออกปะไปเราไปดูกัน
ไปเลย ไปตื่นแล้วเลย
หยุดแล้วทำไมป้าสภาพเป็นอย่างนี้อ่ะ เอาไปเปิดบ้านเลย
เดี๋ยวต้องไปล้างจาน
อาทิตย์สาอาทิตย์ที่สอง
ทำไมตื่นเร็วจังนะบอกว่าจะตื่น6:30นะ
นาฬิกาปลุก
เปลี่ยนหนังสือ
อ่ะน้องกล่องทำไมน้องกล่องไปนอนอยู่ตรงนั้นนะลูก มันดูน้องกล่องนี่ดิ มันนอนอยู่ในผ้านู้น
เนี่ย โคตรเนียนเลย
เอ้ยยายมันรับเอฟ
อย่ารับ อย่ารับเทพถ้าเขาจะไม่ลงกล่องนี่อะไรเนี่ยสลามหกแล้วนะคะ
ฮะ
ใช่เนี่ยสลามหกใช่ไหมเนี่ย ฮะ
จะลามหกเกตเกตทำหกเหรอ
สลามหกทำมาจากเรซินใช่ไหมโดนบ่อยแล้วมึงเนี่ย
คนรู้จักทำได้กล้องตั้งแต่เช้า
โอ้โห
ตกใจหน่อยสิ
เฮ้ยสลามออก แม่ เอาไปหลอกคนเรียกไม่รู้เหอะ เนี่ยมันลอยขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โห
เจ๋งว่าเราเหมือนไหม
เหมือนดิเป็นมุกอะ
ใช่เป็นมุกอันนี้ตั้งใจเลยนะ ตั้งใจให้เกตคนเดียวเลย
โอ้โหจะหลอกเกตอีกแล้ว
สลามมุกกับสลามใสไงเกตระวังที่คอมดิ
สุดยอดเลย
อะ
โอ้โห
อะไรเราเอาใส่มาดู
โอ้โห โอ้โหสุดยอดน่าดู
เราไปแกล้งพ่ออีกคนหนึ่งค่ะ
สลามหก
มันก็ลึงก็ลึงนิดนึงเนาะแต่ถ้ามองข้างบนอาจจะเหมือนยืนขึ้นสิเหมือนไหม
เหมือนได้ยืนขึ้นน่ะ
เหมือนเลยอ่ะเป็นของ Papapha ไง
ใช่เลย โอ้โห
โอเคไม่สำเร็จสำเร็จไหมคะน้อง
ไม่สำเร็จอยู่แล้วคนมันแบบเก่งไงแบบโดนหลายรอบแล้วไม่เคยจะไม่อีกรอบหรอก เออ
สวยอ่ะเนาะ สวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปลองแกล้งพี่จอนจริงอีกที
ใช่
อ้าวไม่ลงไปอีกเหรอ ฮะ ทำไมอ่ะ
ก็จะดูคลิปสลาม
ไม่พาป้าโฮมอีกเหรอ ฮะ เฮ้ย ไอ้พา
อะไร
ตลกเหรอ ขำนะมีความสุข
ตกใจไหม
ใครบ้างไม่ตกใจวะ
เห็นสลามวันที่นอนด้วยดูดิดูดิ พามาดูพามาดู โอ้โหหกแบบนี้เลย
แม่งยังเหมือนอ่ะ
เหมือนปะ
เหมือนดิ
เป็นสลามมุกไง
ใช่
สลามมุกที่เราทำอยู่แล้วไงแล้วก็เป็น
ว่างนะฮะ แบบทำมาหลอกเงี้ยว่างนะ ฮะไม่มีอะไรทำเหรอ
ก็อันนี้กะจะมาแกล้งน้องเกดน้องเกดไม่ตกใจเท่าไหร่
คือที่ตกใจเนี่ยอะไรรู้ไหมเพราะพี่จอนอนตรงนี้ไง
อ่ะ อ๋อ ตกใจมาก
พระพานอนนู่น อ้าวตายละ
ดูดิเหมือนมากเลย โอ้
เอาไปแกล้งแกดีกว่า
แกล้งแล้ว
ฮะ
แกล้งแล้วแต่ว่าเกดไม่ไอ้นี่
แกแม่อะไรไม่ตกใจ
เกดไม่ตกใจ
ทำไม
เกดรู้อยู่แล้ว <laughs> แกล้งพี่จอสำเร็จแกล้งเกดไม่สำเร็จแต่แกล้งพี่จอสำเร็จจบวะ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่จอนมีแกล้ง Papapha
เอ้ยไม่เอา
ทำไมอ่ะ
กลัวแล้ว
อย่างเช่นแบบเอาสัตว์สี่ขาที่มันไต่ตามกำแพงอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
แบบ คือยังไงอ่ะมันไว้อย่างนี้ใช่ไหมเปิดมามันก็ต้องตกใจก่อนคือมันไม่ทันคิดไงว่ามันเป็นของจริงของปลอมถูกไหม มันก็
อยู่บน
มันหกใส่ที่นอนน่ะ แล้ว
ที่นอนนี่
สลามอ่ะหกใส่ที่นอนอ่ะ
ใช่ ก็เลอะอยู่แล้วใช่ไหม
ชัวร์
เละอ่ะ นี่ชุดอะไรพี่จอนเนี่ย
แบบ ก็อาบน้ำเสร็จไง
อ๋อ
จะให้เปิดทงมาเหรอ
เอาไม่โอเคเรียบร้อยแล้วแกล้งพี่จอนสำเร็จค่ะดูน้องๆเหมือนไหมคะเหมือนไหมคะเหมือนไหมคะเหมือนมากเลยสรุปการแกล้งน้องเกดไม่สำเร็จนะคะแต่ว่าแกล้งพี่จอนสำเร็จจ้ะกันโอเคน้องๆชอบกันรักกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha เยอะๆนะคะแล้วอยากให้ Papapha ทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปได้อีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ